รถติด ถูกมาก มาร้าน normal นะคะทุกคน ของถูก ทุกคนเขาขายเป็นแพ็คเลยอ่ะ 2.40 ยูโร โนอันนี้เล็กเกินไป ทุกคนเขาขายเป็นแพ็คอะ ดูลิปสติก น้ำมัน อะไรอะ นี่อะไรเป็นเม็ดๆชนิดใส่ไม่ได้ก็ต้องตัดเนี่ย ลอรีออนถูกมากทุกคน 5 ยูโรเองอะ เราซื้อตั้งหลายบาท สบู่ แป้งจอนสันมีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูลิปโค้กนะคะ เขาบอกว่าใช้ดีมีคนฝากซื้อนะคะ หอมมากทุกคนไม่รู้หอมอะไรแถวเนี้ย ทุกคนถูกมากเพราะเครื่องเทศ แต่ว่าเราไม่เอา ช็อกโกแลตกระทิงแดง ลูกขนมอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยอะ80 เซนเอง ได้ของแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าหมดไปเท่าไหร่ จะไปร้านนิวยอร์กต่อนะคะ อันนี้ร้านกิโก้ ตัวนี้ก็สวยนะทุกคน อันนี้ลดราคานะคะทุกคน 9 ยูโรเหลือ 4 ยูโรเองอะ คือถูกมาก สวย สวยอะ2 ยูโรเองทุกคนถูกมาก แต่ว่าตัวเล็กนะ ใส่ไม่ได้ วิลายเหมือนเกงช้างเลยอะ บิลลี่ร้อนละ มาทำท่อ
On s'en fout, j'ai arrondi, on s'en fout. Un Z qui s'appelle Kevin, c'est le roi élevé, c'est because. Hein. Et moi, avant d'être humoriste, j'ai été ingénieur, hein, donc j'avais un travail qui n'avait pas.
บุช บุช นี่ซื้อนี่ไปก้อนหนึ่งอะ4 โล อันนี้ปูเป้ชอบกินนะ
Ouais, un bien cuit si vous avez. Ouais.
น่ากินมาก คือยาวใหญ่มาก คือมีขาด้วยทุกคน เนี่ย16 ยูโรคือใหญ่มาก
So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try.
Avec la boutique du coiffeur, des conseils et des produits professionnels. La boutique du coiffeur, c'est vous.